โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Really B ครับผม โอเคครับผมและวันนี้ครับผมเราก็อยู่กันที่จังหวัดมหาสารคามครับผมก็คือผมกลับบ้านนั่นแหละครับผมก็ วันนี้เราจะเอาเป็นว่าถ่ายคลิปให้ดูนี่ก่อนว่าผมอยู่สารคามทำอะไรบ้างนะครับผม ในจะทำคลิปให้ดูในของแต่ละสัปดาห์เลยก็แล้วกันนะครับผมเพื่อ แบบว่าเพื่อแต่ละคนที่อยากจะติดตามชีวิตของคนอีสานว่ามันจะเป็นยังไงก็ดูคลิปนี้ครับผมจะได้อรรถรสของคนอีสานแน่นอนนะผมผมจะตามติดชีวิตครับผมจากการเป็นนักเรียนในเมืองกรุงสู่นักเรียนความเป็นอีสานครับผมเฮ้ยสู่ความเป็นอีสานครับผมลูกชาวนาครับผมโอเค ก็ตอนนี้อาจจะสั่นนิดนึงก็คือมันไอเนี่ยครับผม พื้นมันไม่เท่ากันก็นั่นแหละครับมันครุขระนะ โอเคตอนนี้พี่ผมก็กำลังขับอยู่นะครับ จริงผมก็พอขับได้แต่ผมไม่อยากขับละ ขับได้ทางตรงครับทางเลี้ยวขับไม่ได้ โอเค ก็เราก็โพกหน้าไว้เพราะไม่นั้นเดี๋ยวหน้ามันจะดำครับผม มันจะแหล่ครับผม ไม่รู้ครับอากาศตอนนี้เป็นยังไงครับผมตอนนี้คือทั้งร้อนทั้งหนาวเลยครับ ลมเย็นๆเรามานั่ง ไม่ดีมาก เนี่ยเป็นหนองนะครับผม โอเคครับ ผมอาจจะลองทำแบบนี้ก่อนก็แล้วกันครับผมเพราะว่า ไม่แน่ตอนอื่นผมอาจจะ ทั้งถ่ายวิดีโอไปทั้งถ่ายวิดีโออย่างเดียวแต่เสียงผมจะไปอัด voice over เอาผมก็ รอติดตามชมแล้วกันคุณผู้ชม ก็ฝากกดติดตามนะครับผมให้ถึง 10,000 Subscribe ไวๆนะครับผม ตอนนี้ก็ 8,001 แล้วมั้งครับ ตอนนี้ผมสอบเสร็จผมก็กลับมาบ้านครับผม เนี่ยบรรยากาศธรรมชาติ เนี่ยครับผมทุ่งนานะครับ ไปเกี่ยวข้าวกัน จริงๆผมก็เอากิมบอลมาแต่กิมบอลอยู่ที่รถพ่อนะครับผม ก็เดี๋ยวเราค่อยใช้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวตัดไปตอนถึงนาก็แล้วกันสงสารคนดูเหลือเกิน โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่นาแล้วครับผมตอนนี้ผมก็ใช้กิมบอลแล้วนะครับผม เห็นไหมครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับผมมันก็จะภาพมันก็จะนี้ขึ้น
ตีเอากูได้แล้วเนี่ย
โอเคนะครับ แต่ถ้ามันสั่นตอนไหนก็แสดงว่าผมอาจจะตกหลุมนั่นแหละครับ นี่ไปทางนี้กว่า
เฮ้ยตายเลย ตายได้ไง
เดี๋ยวก็ต้องระวังครับผมระวังมันมีงูมีอะไรแบบนี้ครับผม
ตีเอาตายเลย
ตามท้องนาเนี่ยครับ ก็ตอนนี้กล้องอาจจะไม่สั่นเพราะอะไรครับ ผมมันต้องเดินขึ้นเดินลงมันเป็นเนินนะคุณผู้ชม นะ
ไอ้บอสคุยกับใคร
ตอนนี้ก็เป็นเสียงน้องผมนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เหมือนพี่ผมก็กับที่รถที่ผมนั่งมาเมื่อกี้ก็กำลังจะ ไป เกี่ยวข้าวเอ้ยไม่ครับผมไปสูบน้ำเข้านาก่อนนะครับผม อีกไม่นานเราก็จะเกี่ยวข้าวกันนะผม เราก็จะได้ชมการ นี้เราก็เดินมาถึงเป็นที่เรียบร้อยก็ ถือว่าเนี่ยผมเราก็กำลังที่จะสูบน้ำเข้านาครับผม นาใครน้อยต้องการน้ำก็บอกครับผมเดี๋ยวจะเอาน้ำไปให้ครับผม <laughs> โอเค ก็มีประมาณนี้ครับผม แต่อันนี้ต้นมันลงไปหมดแล้วเพราะน่าจะเกี่ยวเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ อันนี้เกี่ยวไปแล้วใช่ไหม อ๋อแล้วทำไมต้นมันแล้วทำไมมันดูแบบมันไม่เหมือนต้นอื่นเลยอ่ะ อ๋อต้นมันล้ม แต่คือก็เดี๋ยวผมอาจจะถ่ายอินเสิร์ตให้ดูเพราะว่ารวงข้าวตรงนั้นอ่ะผมบอกเลยว่าสวยมากๆคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องถ่ายเป็นอินเสิร์ตให้ดูแหละ โอเคก็เนี่ยประมาณนี้ครับผม เป็นคลิปสั้นๆครับผมเนี่ยคือวันแรกของการอยู่ที่มหาสารคามผมใช้ชีวิตของชาวนา ก็นะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วย โอเค โอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่วันที่2นะครับผมก็เมื่อวานเราก็ไป รีวิวนามาแล้ววันนี้เราก็ เป็นการตากข้าวครับผมก็เนี่ยครับผม ของเราก็ตากในที่ของเรานะครับผมเราไม่ได้ ไปตากกลางถนนนะครับ เดี๋ยวนะพักพิงอะไรปะเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็เนี่ยผมก็เป็นการที่แบบเราต้องปาดข้าวมาให้ ครับผมเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยก็ จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับผมก็ต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับผม โอเคก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับวันที่3นะครับ โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็มาสู่วันที่4กันแล้วนะครับผมก็ วันนี้ก็หลังจากที่วันที่เราไม่ค่อยทำอะไรเพราะเนื่องจากว่าผมตัดคลิปนะครับผมก็ วันนี้ครับผมก็เราก็จะเอาข้าวใส่ถุงครับผมก็เหมือนเพราะว่าเราเหมือนจะตากเสร็จแล้วใช่ป่ะพี่ ตากเสร็จแล้วนะครับก็มันจะได้เหลือง เหลืองเหมือนกันมาเราจะให้ดูเม็ดก็แล้วกันนะครับ ก็เม็ดค่อนข้างสวยเลยจากตอนแรกเม็ดมันออกเขียวๆบ้างมีหลายสีปนกันบ้างครับผมยังกับเทเลทับบี้เลยคุณผู้ชมไม่ใช่ละมุกนี้ไม่ละ โอเคก็ เม็ดมันก็ออกจะเหลืองเหลืองแบบเหลืองทองเลยเหลืองอลามเลย มาเดี๋ยวเราให้ดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ นี่ครับผมก็เป็นสีเหลืองวันนี้ครับผมมันเหลืองแบบสวยมากคุณผู้ชม นี่ครับผม แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาเข้าลงสีใช่ป่ะพี่เขาจะเอาเข้าลงสีต่อใช่ป่ะ แล้วก็จะออกเป็นเม็ดข้าวที่พวกเรากินกันอยู่ทุกวันนี้มั้ง น่าจะ ไม่รู้ตามคาดเดาของผมอะ
โอเคครับผมเผื่อหลายๆคนไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ก็แล้วกันครับผมโอเคตอนเราสีข้าวเสร็จครับผม เปลือกข้าวก็จะหลุดออกมาจากเม็ดข้าวครับผมแล้วก็เปลือกข้าวนั่นแหละครับผมที่เรียกกันว่าแกลบครับผมโอเคก็ ประมาณนี้ครับผมก็และนี่ก็คือสาระน่ารู้กับ WSN ครับ
โอ้โหเป็นไงความรู้เน้นๆ episode นี้ ก็เป็นการตามติดชีวิตชาวนาครับผมเรามาดูกันว่าชาวนาเป็นไงบ้างแต่ตอนนี้ก็ ขอไปทำก่อนแล้วกันจะได้เสร็จไวๆนะคุณผู้ชมนะไปก่อนแล้วกัน โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็เข้าสู่วันที่5แล้วมั้งครับใช่ครับวันที่5ก็ วันนี้เราก็จะข้าวใส่ถุงก่อนนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานเรายังไม่เสร็จครับผมคือมันก็เสร็จไปแล้วบางส่วนแต่มันมีบางส่วนที่ยังไม่แห้งก็เลยเอาข้างล่าง ขึ้นมาตากแดดครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำต่อครับผมเพื่อให้มันเสร็จครับผมวันที่5ก็ไม่มีอะไรมากครับผมโอเคป่ะเราไปทำก่อนเลยกะจะได้เสร็จนะครับโอเค โอเคนะผมก็ยินดีต้อนรับสู่วันที่6นะครับก็ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมก็จะเอาข้าวกองพวกเนี้ยเก็บใส่ถุงให้หมดเพราะเนื่องจากว่าเมื่อวานมันมีข้าวบางส่วนที่มันยังไม่แห้งดีพอ เราก็ต้องเก็บ เราก็ต้องไว้ก่อนรอตากให้มันแห้งอีกสักคืนนึงแต่ตอนนี้แห้งหมดแล้วคือวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเสร็จนะครับผมเพราะว่าเหลือแค่นี้ไม่เสร็จก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วคุณผู้ชม นะไม่รู้ว่าเหลือเอาไว้ดูเล่นหรือไงถ้าเหลือก็โอเค
ก็ขี่ม้าตายเลย
โอเคครับผมก็ขอทำงานให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคไปขอไปเอาผ้าปิดหน้าก่อนเพราะว่าไงมันหลายโพดโอเคขอไปเอาก่อนนะครับ